ประกันรถยนต์ชั้น 1 ราคา 7500 บาทต่อปีนะครับ ต่อปีนะ 7,500 นะ คุ้มครองอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ผมเช็คให้ดูนะครับ ทุกคนสามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ก็มาที่เว็บ 724team.com นะ แล้วก็มาตรงนี้นะครับแฟร์ดีนะครับ แบบนี้เลย ใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับ ก็สมัครสมาชิกฟรีนะ สามารถซื้อประกันได้ในราคาทุนนะครับ หรือว่าเราที่สำคัญก็คือจะได้เปรียบเทียบได้นะครับ ว่าอะไรคุ้มครองเท่าไหร่ แล้วก็จะได้รู้เลยนะครับ ว่ามีประกันประเภทไหนบ้างนะต่อไปนะครับ อันนี้เข้ามาแล้วกดมาตรงนี้นะครับ ไปที่เช็คเบี้ยนะครับ จากนั้นนะครับไปที่ประกันรถยนต์นะครับ แบบนี้ แล้วของผมนะครับก็เลือกเป็นเช็คเบี้ยงานใหม่นะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการใส่รุ่นรถของเราไปนะครับ ที่ต่างก็ของผมก็เป็น Honda นะ Honda นะครับ City นะครับ ประเภทประกันผมเลือกเป็นชั้น 1 ซ่อมอู่นะครับ แล้วก็ปีเนี่ยของผมปี 2019 นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็รุ่นรถยนต์นะครับ ผมเลือกเป็น Honda City นะครับ จากนั้นรุ่นย่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของตัว CC นะ ของผมเป็น 500 CC นะครับ แบบนี้ แล้วก็จังหวัดเป็นกรุงเทพมหานครนะครับ ตรงนี้เนี่ยทุนประกันเขาจะอยู่ที่ 290,000 นะครับ เราก็ทำการกดออกใบเสนอราคาตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เขาก็จะขึ้นมาให้นะครับ หน้านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังนะ เราสามารถเลือกจากในส่วนของตัวบริษัทประกันตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือกจากจัดลำดับตรงนี้ก็ได้นะ สมมุติว่าผมบอกว่าอยากได้เบี้ยต่ำสุดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าพบทั้งหมดก็คือ 49 รายการนะครับ ที่เราสามารถเปรียบเทียบได้นะ ตรงนี้ก็จะมีนะครับ ผมเลือกไปแล้วจากเบี้ยที่ถูกที่สุดนะครับ ก็คือเป็นของทิพยประกันภัยนะครับ ระยะเวลาคุ้มครอง 1 ปีนะครับ วิ่งไม่เกิน 5,000 โลนะ อันนี้เป็นประกันตามไมล์นะครับ ก็จะอยู่ที่ 5,900 นะ ใครใช้น้อยเนี่ยก็สามารถเลือกแผนนี้ไปเปรียบเทียบได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นของประกันภัยไทยวิวัฒน์นะครับ ไทยวิวัฒน์นะ ตรงนี้ลูกค้าถ่ายรูปรถเองนะครับ เฉพาะแผนมี ค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ มูลค่ารถยนต์เนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,000 นะครับ ตรงนี้ก็ 7,500 บาท ที่จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ก็คือจะเป็นของไทยวิวัฒน์กับ MSIG นะครับ แบบนี้นะ ราคา 7,500 บาทนะครับ เพราะว่า 1 ก็คือไม่กำหนดจำนวนกิโลที่เราขับนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถขับได้นะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยลูกค้านะครับก็ถ่ายรูปเองนะครับ ถ่ายรูปส่งมาให้เรา ถ้าเราเป็นสมาชิกเองซื้อใช้เองนะครับ ก็สามารถถ่ายรูปรถตัวเองได้ เขามีแบบให้ดูนะ แล้วก็มีวิธีการทำให้นะครับแบบนี้ สมมุติว่าผมเลือกไปนะครับ ประกันเนี่ยราคาอยู่ที่ 7,500 บาทเหมือนกันเลยนะ แล้วก็กดทำรายการต่อนะ จะเลือกรายการอื่นก็มีนะครับ เนี่ยมีค่าเสียหายส่วนแรกเท่านี้บาทอะไรเงี้ยนะครับ วิ่งไม่เกิน 8,000 โลก็มีนะครับ แต่ว่าเราเน้นวิ่งเยอะนะครับ แบบนี้ผมเลือกไปเลย 2 อันนี้นะครับ ก็กดทำรายการต่อไปนะ ชื่อก็เป็นชื่อผมเองเลยนะครับ วรวุฒินะครับ แล้วก็เบอร์โทรเป็นเบอร์ผมนะครับ ทะเบียนนะครับก็ แบบนี้นะครับ ทั้งนี้เนี่ยในกรณีที่ใครเป็นตัวแทนขายนะครับ ก็สามารถเลือกผ่อนได้นะ แสดงงวดผ่อนได้นะครับ แล้วก็เป็นจ่ายเท่ากันทุกงวดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีบอกมาให้นะว่าเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ก็คือแสดงทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลือก 10 งวดนะครับ ก็เขาจะผ่อนตั้งแต่ 3 งวด 4 งวด 5 งวด 6 งวด 8 งวด แล้วก็ 10 งวดนะครับ ของแฟร์ดีเนี่ยข้อดีก็คือว่าค่าคอมผ่อนนะครับจะออกงวดแรกเลยนะ หรือว่าส่วนลดเนี่ยจะออกงวดแรกเลยแล้วก็ผ่อนไปนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าผ่อนลูกค้าผ่อน 6 เดือนเนี่ยก็คือ ไม่หักคอมนะครับ ได้รับคอมเต็มๆนะ ได้รับคอมงวดถัดไปเหมือนกันนะครับสมมุติว่าผมบอกว่าให้เขาแสดงทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าสมมุติว่าเราเป็นคนซื้อนะ ก็แสดงได้หมดเลยว่าจะต้องการผ่อนกี่งวดนะครับ งวดละเท่าไหร่เขาจะได้ตัดสินใจนะ ตรงนี้ผมก็กดออกใบเสนอราคานะครับ กดโอเคนะครับ เวลาถ้าสมมุติว่าใครขายนะ ก็ทำเป็นใบเสนอราคาของลูกค้านะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ใช่จะดูเองซื้อเองนะ ก็ใส่เบอร์เราไปนะครับ ง่ายดีเนาะ ตรงนี้เขาจะมีบอกนะครับว่าของไทยวิวัฒน์นะครับ แผนอันไหนนะ อันนี้เป็นของ MSIG นะครับ Ultra Safe กับ New Budget นะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่เท่ากันเลยนะครับ อยู่ที่ 7500 บาท เป็นประกันภัยชั้น 1 นะครับ เป็นชั้น 1 นะ ต้องถ่ายรูปรถยนต์นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เบี้ยรวม อันนี้เป็นเบี้ยรวมพรบนะครับ ไม่เอาพรบก็ดูอันนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผ่อน 3 งวดเท่าไหร่เขาจะมีบอกมานะครับเนี่ย ตรงนี้ก็คือบริษัทประกันนัดตรวจรถนะครับ แล้วก็ลูกค้าถ่ายรูปรถเอง ในกรณีที่เป็นประกันชั้น1เนี่ย ก็จะเปลี่ยนบริษัทเนี่ยจะมีถ่ายรูปรถใหม่อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็คือสามารถเลือกได้นะ ต่อไปนะครับก็คือในกรณีนี้นะครับ มาดูกันนะครับ ในส่วนของตัวความคุ้มครองนะ ตรงนี้เป็นประกันซ่อมอู่อยู่แล้วนะครับ ซ่อมอู่ก็คือไม่ใช่ศูนย์รถยนต์นะ ไปอู่ในเครือของเขานะครับ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บได้นะว่าอู่ไหนเขารับที่ไหนบ้างนะครับ หรือว่าถามอู่ใกล้บ้านดูก่อนก็ได้นะ ว่ารับอู่ไหนบ้างเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือทุนประกัน 100,000 นะครับ ตรงนี้ก็คือคุ้มครองน้ำท่วมด้วยนะ เห็นไหมครับ แล้วก็มีค่าเสียหายส่วนแรก ค่าเสียหายส่วนแรกจะจ่ายในกรณีอะไรนะครับ ก็คือในกรณีที่เป็นรถชนรถ แล้วก็แจ้งณที่เกิดเหตุนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายถูกฝ่ายผิดนะ แล้วก็ในกรณีที่ ไปชนที่ไม่ใช่ยานพาหนะทางบกนะครับ อันนี้ต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกนะครับ ก็คือผมถามกับทางเจ้าหน้าที่มาแล้วนะ สำหรับแผนนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่แบบว่าทั้งต้องการทำประกันภัยรถยนต์ชั้น1นะ แล้วก็ต้องการให้มันประหยัดนะครับ ประหยัดงบเนาะ แต่ว่าในกรณีถ้าสมมุติว่าเราชนหรือว่าไม่สามารถแจ้งคู่กรณีได้นะครับ ก็มีค่าเสียหายส่วนแรกก่อนเนาะ ถ้าใคร ผมว่าไม่ค่อยมีนะปกติขับรถก็ชนรถนะครับแต่ว่า <laughs> ถ้าสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นขับไปแล้วไปชนต้นไม้อะไรเงี้ยถ้าเป็น2+3+ มันจะเคลมไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแผนเนี้ยก็คือจะเคลมได้แต่ว่าต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกก่อนนะครับก็ถึงจะซ่อมเราประมาณ 100,000 เนาะเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวความคุ้มครองนะครับบุคคลภายนอกนะ ตรงนี้เนี่ยก็เท่ากันนะครับแล้วก็ความคุ้มครองตามเอกสารแนบท้ายนะครับก็จะมีในส่วนของตัวอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะครับของไทยวิวัฒน์เนี่ยจะอยู่ที่ 50,000 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นของ MSIG เนี่ยจะอยู่ที่ 100,000 นะครับ5คนเหมือนกันนะ ค่ารักษาพยาบาลนะครับก็คือนอกเหนือจากพรบนะตรงนี้ก็จะมีให้ 50,000 นะครับของ MSIG จะอยู่ที่ 100,000 นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวประกันตัวผู้ขับขี่นะครับในกรณีที่ไปชนคนนะครับก็อาจจะมีประกันตัวผู้ขับขี่นะครับก็ของไทยวิวัฒน์จะอยู่ที่ 50,000 นะครับของ MSIG จะอยู่ที่ 300,000 นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามว่าเลือกที่ไหนนะครับอย่างแรกเนี่ยอาจจะต้องดูในส่วนของตัวความคุ้มครองก่อนนะครับ แล้วก็หลักๆเลยก็จะดูในส่วนนี้นะครับความคุ้มครองแต่ละอันเนี่ยแตกต่างกันยังไงเพราะว่าตรงนี้มันมีใบเสนอราคาให้แล้วนะครับใครที่เป็นสมาชิกซื้อใช้เองก็คือสบายอ่ะก็คือดูจาก ในส่วนของตัวความคุ้มครองเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ ประกันชั้น1หรือว่าราคาประกันรถยนต์เนี่ยเหมือนกันแต่ว่าแต่ละบริษัทประกันเนี่ยไม่ได้แบบว่าคุ้มครองเท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบว่าเน้นซ่อมนะครับก็ลองหาอู่แถวบ้านดูก่อนนะว่าเอ๊ะมันรับอู่ที่ไหนบ้างนะครับเขารับอู่ที่ไหนบ้างแล้วก็แต่ละที่เนี่ยเราค่อยมาเลือกก็ได้นะครับว่าเฮ้ยอันนี้เนี่ยเขาอู่นี้ก็รับอู่นี้ก็รับแล้วแต่ว่าราคาใกล้กันเลือกความคุ้มครองเยอะกว่านะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะเรียบร้อยนะใครที่แบบว่าอยากได้ประกันชั้น1นะครับแต่ว่าอยากได้ราคาถูกหน่อยนึงนะครับอยากได้ราคาแบบย่อมเยานะครับแล้วก็คุ้มครองเหมือนชั้น1นะตรงนี้คุ้มครองน้ำท่วมด้วยแน่นอนแต่ว่ามีค่าเสียหายส่วนแรกในกรณีที่ไม่ใช่เป็นรถชนรถนะครับหรือว่าแจ้งคู่กรณีไม่ได้นะครับก็แนะนำนะครับก็ ใครที่สนใจก็ ให้เช็คให้ก็ได้นะครับทิ้งอะไรนะ ยี่ห้อรุ่น ปี CC แล้วก็แบบที่ต้องการไว้ให้ได้นะครับในคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมมาเช็คราคาให้นะครับสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปนะครับสวัสดีครับ